สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับเพราะพวกเราทั้งสองคนน้องปอเปียะและพี่คมสันเป็นประจำทุกเที่ยงคือวันจันทร์
สวัสดีค่ะ กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมมาไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งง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 ลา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 ฮิฮิฮิ
แหม อารมณ์ดีจริงๆเลยนะคะเป็นไรพรุ่งนี้หวยออกมีเลขเด็ดเหรอ
หวยออกอะไรพี่ไม่ได้เล่นหวยเปียะแต่วันก่อนวาเลนไทน์ไงก็ใครๆก็มีความสุขกันใช่ไหมพี่ก็มีความสุขหวานชื่นไงแล้วเวลาไปไหนมาไหนนะก็จะเจอคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยนะฝากมาถามเขาบอกว่าวาเลนไทน์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเปียะไปทำอะไรมาครับนี
อ๋อ ค่ะ อุ๊ย แหม่ถามผ่านสื่อขนาดนี้เลยเหรอพี่ไม่อยากจะบอกเลยอะกระซิบได้ไหม
ได้ ฮะ
ผ้า
อ๋อป้าเหรออ๋อไปเดทกับหนุ่มฝรั่งเลยเหรอเปียะโอ้โหในนี้มีแฟนฝรั่งเหรอ
ไม่พี่ไม่ สปา
ฮะ
สปาสปา
โอป้าอ๋อโอป้าโอ้โหเกาหลีดิโอ้โหเปียะอินเตอร์เนี่ย go inter เนี่ยใช้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้นะแก
ฟังน้องก่อนค่ะ
อ่ะฮะ
ฟังก่อนนะคะเกาหลงเกาหลีที่ไหนน้องบอกว่าซักผ้าซักผ้า ซักผ้าวาเลนไทน์ซักผ้าทำไมไม่ต้องมาหัวเราะไม่อิน เบะปากของตัวบนก่อน
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับทุกๆคนก็ได้ทราบแล้วนะครับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาปอเปี๊ยะซักผ้าอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับ
ใจเหยิม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะให้สาวโสดอย่างปอเปี๊ยะนะฮะพักทำใจก่อนครับแล้วเราไปปลอบใจด้วยตัวอย่างรายการเราในคืนวันนี้ดีกว่าเปี๊ยะไปชมกันเลย
ค่ำคืนนี้พบกับความเก๋าจากกีตาร์ของเด็กชายวัย 11 ขวบ ความแปลกใหม่จากปลายผู้กันของคู่รักนักเคน และความเจ๋งระดับสุโคยของสองเชฟชาวญี่ปุ่น
โอ้โห3 เรื่อง3 สไตล์3 ความสามารถนะครับถ้าคุณผู้ชมชมรายการในคืนวันนี้ชอบเรื่องไหนส่งข้อความมาพูดคุยกับพวกเราได้ครับ
ส่งมาได้ที่เบอร์เดิมค่ะที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาทส่วนช่วงนี้นะคะได้เวลาของคลิปชวนอึ้งแล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มไต้หวัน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 
เปีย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 ไอ้ขอขั้นนิดเดียวทำไมพอเป็นเรื่องหนุ่มๆตีๆนะเปียต้องดีดาฟุ้งฟิ้งเกินเหตุแบบนี้เนี่ยแล้วยิ่งเป็นหนุ่มตีๆอย่างเงี้ยนะหนุ่มไทยแค้นนะเฮ้ย ว้าว
ไม่อย่าไปแค้นเลยของเขาไม่ดีจริงๆความสามารถนะไม่ใช่อย่างอื่น <laughs> เขานะคะวันหนึ่งเนี่ยเขาเดินไปที่ร้านเบเกอรี่ค่ะเขาไปขอแป้งทำขนมมาจากคนขายขอมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ทำบางสิ่งบางอย่างจนทำให้คนในร้านเนี่ยนะคะต้องหันมามองเป็นตาเดียวเลยแหละค่ะ
เอาแล้วเขามีดีอะไรฮะ เขาทำอะไรได้ฮะ เฮ้ยเหรอเขาทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
อ๋อ
คนไหนครับ
หนุ่มไต้หวันนะคะนี่คนนี้
อ๋อคนนี้เหรอฮะ หน้าตาดีเหมือนกันนะเมียนะ
หน้าตาดี
อ๋อนี่ใช่ไหมที่เปี๊ยกบอกว่าขอแป้งทำขนมปังที่ยังไม่ได้อบมาใช่ไหม
ใช่ค่ะพอเขาขอมานะคะเขาก็เหมือนจะเอามานวดมามนมาเสกอะไรสักอย่างหนึ่งสังเกตไหม ไม่ได้มาปั้นน้ำมันเหมือนบ้านเรานะคะ
นี่มือเปล่ามือเปล่าดูนี่ฮะดูนี่ฮะดูตรงนี้ดีๆฮะ
โชว์ ดูนะพี่คมสันนะพี่ดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เริ่มมาแล้วค่ะ สีน้ำตาล้
โอ ย
สังเกตถึงเห็นถึงเป็น
โอ้ย นั่นเขามือเป็นเครื่องอบขนมปังเหรอครับเปีย
เป็นขนมปังที่ผ่านการอบยาวมากด้วยเห็นไหมคะ
โอ้ยคล้ายๆบาเก็ตโอ้โห โอ้โหเฮ้ย
แล้วพี่คมสัน
ขนมปังจริงเปล่า
ลองดูนะคะเดี๋ยวเขานี่นะ
ขนมปังจริงป่ะโอ้
ฉีกมาฉีกมา นี
นี่ฉีกให้ดูว่าขนมปังจริงๆด้วย
่ อ๋อ
โอ้ยลูกค้าฝรั่งเมื่อกี้ถึงกับอึ้งเลยเปียนี่พี่ดูยังอึ้งค้างอยู่เลยทำได้ไงอ่ะ
คุณพี่คิดดูนะคะไม่ใช่แค่อึ้งธรรมดาแต่มันคือความมหัศจรรย์ค่ะพี่เป็นไงลดไหมลดนะ
โอ้โห เลิศมากๆนะครับเปียครับแล้วถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ไปพบเจอคนที่มีความสามารถมหัศจรรย์แบบเลิศๆแบบนี้นะครับแนะนำเข้ามาได้เลยครับทางรายการของเราตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้หรือว่าทาง www.facebook.com/krabitv7 ครับ
ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยค่ะโบนัส love ๆมูลค่า 3,000 บาท
3,000 บาท
ความสามารถเกินตัวนะฮะอายุขนาดนี้ก็เล่นได้ขนาดนี้นะฮะเพราะว่า กีตาร์ด้วยร้องด้วยนะครับก็คิดว่า เจ๋งมากนะ
กระบี่มือหนึ่ง